บทที่ ยี่สิบเจ็ด สถิติ นิยามนะครับ สถิติหมายถึงตัวเลขที่บอกนะครับนะ ตัวเลขที่บอกถึงข้อเท็จจริงต่างๆหรือข้อมูลการเปลี่ยนแปลงนะครับนะ และเป็นตัวเลขที่อยู่ในรูปแบบลักษณะสรุปรวบยอด ซึ่งได้ประมวลจากข้อมูลเบื้องต้นโดยการวิเคราะห์ระเบียบทางสถิติสี่ขั้นตอนคือ นะครับนะ สถิติกล่าวโดยสรุปก็คือตัวเลขที่บอกข้อเท็จจริงนะครับนะหรือข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะสรุปรวบยอดนะครับนะ นะครับซึ่งประมวลผลมาแล้วนะครับโดยการวิเคราะห์ นะครับสี่ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งคือการเก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่สองคือการนำเสนอข้อมูล ขั้นตอนที่สามคือการวิเคราะห์ข้อมูล และก็ขั้นตอนที่สี่คือการตีความหมายข้อมูลนะครับ นะครับดูอันแรกครับนะครับนะ ข้อมูลคืออะไรก่อน ข้อมูลก็คือหรือ Data คือข้อเท็จจริงนะครับนะ ข้อเท็จจริงเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ต้องการศึกษาครับ ซึ่งอาจเป็นตัวเลขหรือข้อความข้อมูลทางสถิติที่เราเก็บรวบรวมมาทั้งหมด และยังไม่ได้ดำเนินการใดๆนะครับนะ ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆทางสถิติเลยถือเรียกว่าข้อมูล กับข้อมูลชุดนี้เรียกว่าข้อมูลดิบนะครับนะข้อมูลดิบ อาจจะเป็นตัวเลขหรือไม่เป็นตัวเลขก็ได้นะครับเป็นตัวเลขหรือไม่ใช่ก็ได้ และถ้าเป็นตัวเลขนะครับอาจเป็นตัวเลขที่แสดงปริมาณหรือไม่ใช่ตัวเลขแสดงปริมาณก็ได้ นะครับนะ ก็คือข้อเท็จจริงนะครับที่ยังไม่ได้ทำอะไรจะเรียกว่าข้อมูลดิบ เอาข้อมูลดิบมานำเสนอข้อมูลครับ การนำเสนอข้อมูลหมายถึง การนำข้อมูลดิบที่เก็บรวบรวมมาจัดการให้เป็นระบบตามวิธีทางสถิตินะครับนะ การนำเสนอข้อมูลก็คือนำมาทำให้เป็นระบบนะครับนะตามวิธีทางสถิติ ให้ผู้อื่นหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนะ ได้ศึกษาข้อมูลนั้นนะครับได้อย่างสะดวกนะครับ นะได้ศึกษาข้อมูลนั้นอย่างสะดวก และรวดเร็วตามระเบียบแบบแผน มาดูการแจกแจงความถี่นะครับการแจกแจงความถี่เป็นวิธีทางสถิติอย่างหนึ่ง โดยนำข้อมูลที่มีอยู่นะครับนะ ที่เก็บรวบรวมได้หรือข้อมูลดิบนะครับมาแบ่งออกเป็นพวกๆนะครับแบ่งออกเป็นพวกๆหรือเป็นช่วงๆนะครับแบ่งออกเป็นช่วงเขาเรียกว่าแจกแจงความถี่ แล้วนับจำนวนที่มีอยู่ในแต่ละพวก ซึ่งจำนวนข้อมูลในแต่ละพวกเรียกว่าความถี่นะครับความถี่ ก็คือจำนวนข้อมูลในแต่ละพวกนะครับจะเรียกว่าความถี่นั่นเอง ตารางที่สร้างขึ้นเรียกว่าตารางแจกแจงความถี่นะครับนะ สร้างในรูปแบบของตาราง เดี๋ยวเรามาดูว่าตารางแจกแจงความถี่คืออะไรนะครับ